สวัสดีครับ เรามาดูผลฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีเมื่อคืนนี้กันดีกว่าฮะ ก็เป็นเกมนัดที่ 27 ของฤดูกาลประจำเช้าวันพฤหัสที่ 25 มิถุนายน 2020 มีเตะกันอยู่ 3 คู่ เริ่มต้นกันที่อินเตอร์มิลานครับ เปิดบ้านเสมอกับซาซูโลไปอย่างสุดมันเลยฮะ 3-3 ด้วยกันก็เกมนี้เจ้าบ้านอินเตอร์ได้ 3 ประตูจากโรเมโล ลูกากู คริสเตียโน บิลากี และก็บอฮาวาเลโลนะฮะ ส่วนทางทีมเยือนซาซูโลได้ 3 ประตูจากฟรานเชสโก คาปูโต จุดโทษของโดมินิโก เบลาดี แล้วก็เจียนเจโคโม แม็กอานีนั่นเอง โอ้โห เป็นหนึ่งแต้มที่สุดมันของทั้งสองทีมเลย คู่ต่อไปครับอตาลันต้าครับโหจริงฮะ โอ้โห เฉือนเอาชนะทางลาซิโอไป 3-2 เกมนี้ ลาซิโอทีมเยือนเนี่ยนำไปก่อนถึง 2-0 จากมาเทนเดรูนของทางอตาลันต้าเนี่ยทำเข้าประตูเองฮะ แล้วก็ทางเซอร์เกย์มิลินโควิชซาวิกเนี่ยยิงให้ลาซิโอนำ 2-0 แต่สุดท้ายแล้วก็มาโดนเจ้าบ้านอตาลันต้ายิงแซง 3 ลูกรวดเลยนะฮะ จากทางลูเบนโกเซน ลาซานมิลินอฟสกี้ แล้วก็โจเซ่หลุยส์ปาโลมิโนนั่นเอง โห เรียกได้ว่าฟอร์มโหดจริงฮะอตาลันต้าเนี่ยแล้วก็ปิดท้ายด้วยโรม่าเฉือนเอาชนะทางซามพ์โดเรียไป 2-1 เกมนี้ทีมเยือนลาซามได้ประตูขึ้นนำไปก่อน 1-0 จากมาโนโล กัปเปียดินีแต่ว่าเจ้าบ้านโรม่าก็มายิงแซง2ลูกรวดจากทางเอดินเซโก้ครับเหมา 2 เม็ดแล้วก็พาโรม่าคว้า 3 แต้มไปต่อกันที่ตารางคะแนนของทั้ง 6 ทีมที่เพิ่งเตะจบไปฮะเริ่มกันที่ลาซิโอเลยเมื่อคืนนี้แพ้ไปก็ยังอยู่ที่ 2 ของตารางแต้มอยู่ที่ 62 คะแนนก็โดนจ่าฝูงยูเวนตุสเนี่ยทิ้งห่างไปแล้วถึง 4 คะแนนด้วยกันอินเตอร์มิลานยังอยู่ที่ 3 ของตารางฮะมีอยู่ 58 คะแนนอาตาลันตาอยู่ที่ 4 เก็บเพิ่มเป็น 54 คะแนนโรม่าอยู่ที่5ฮะมีอยู่ 48 คะแนนด้วยกัน ส่วนทางซาซูโลเมื่อคืนนี้ได้มาอีก1แต้มก็ยังอยู่ที่ 12 ของตารางเก็บเพิ่มเป็น 33 คะแนนห่างจากโซนตกชั้น 8 คะแนนด้วยกันส่วนซามพ์โดเรียฮะตอนนี้อยู่ที่ 16 มี 26 คะแนนห่างจากโซนตกชั้นแค่คะแนนเดียว มาดูกันที่ดาวซัลโวล่าสุดยังคงเป็นซิโล อิมโมเบเล่ที่ซัดไป 27 ประตูแล้วก็นักเตะที่แอสซิสต์ให้เพื่อนทำประตูง่ายสุดเป็นหลุยส์ อัลเบโตของทางลาซิโอที่จ่ายไปแล้ว 12 ลูก เดี๋ยวเรามาปิดท้ายกันที่โปรแกรมกัลโช่นัดที่ 28 ครับนัดต่อไปในสุดสัปดาห์นี้นะฮะเริ่มต้นกันที่คืนวันศุกร์ต่อเช้าวันเสาร์ที่ 27 มิถุนายนก็จะเป็นยูเวนตุสเปิดบ้านเจอกับเลเช่คืนวันเสาร์ที่ 27 นะฮะก็มีเบรชาเจอเจนัวกายาลีพบโตริโนแล้วก็ลาซิโอพบกับฟิอเรนติน่าปิดท้ายกันที่คืนวันอาทิตย์ที่ 28 มิถุนายนมิลานเจอโรม่านาโปลีพบสปอร์ซามพ์โดเรียพบโบโลญญาซาซูโลจะเจอกับเวโรนาอูดิเนเซ่เจออาตาลันตาแล้วก็ปาม่าพบกับทางอินเตอร์มิลาน